สวัสดีครับผมพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ ข่าวดีรัฐบาลตั้งกองทุนออมทรัพย์แห่งชาติ ออมเดือนละ 1,100 บาท ได้ยามเกษียณรับบำนาญเดือนละ 3,600 บาท ตลอดชีวิตครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังขอรบกวนเมตตากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับสำหรับข่าวสารดีๆวันนี้เกี่ยวกับการออมเงินเอาไว้ช่วงชราภาพครับ ขอบคุณที่มาจากนางสาวรัชดารองโฆษกรัฐบาลครับ ออมกับกอช ปีละ 13,200 บาท หรือว่าเดือนละ 11,100 บาท ได้รับเงินสมทบสูงสุด 1,200 บาทต่อปี เมื่ออายุครบ 60 ปี รับเงินบำนาญประมาณเดือนละ 3,600 บาท ตลอดชีพครับ หรือว่าจนกว่าจะเสียชีวิตก็ยังได้ครับ ส่วนเงินออมสะสมของสมาชิกนั้น สามารถนำไปลดหย่อนภาษี และได้รับเบี้ยผู้สูงอายุตามสิทธิ์ครับสำหรับท่านใดสนใจอยากสมัครก็มีหลายทางเลือกครับ สมัครผ่านทางออนไลน์ก็ผ่านแอปพลิเคชันของกอชครับ และสมัครด้วยตนเองที่ที่ว่าการอำเภอสำนักงานคลังจังหวัดตัวแทนกอช ประจำหมู่บ้านทั่วประเทศหรือว่าธนาคารออมสิน ธนาคารธกส และธนาคารกรุงไทยครับ ท่านใดอยากสมัครก็ไปสมัครได้นะครับ ออมไว้ใช้ตอนชราภาพนั่นเองครับ